ครับ สวัสดีครับ มาพบกับพี่หมีรีวิวไพ่ชุดที่ 30 กันนะครับ เมื่อวานอาจจะไม่เห็นกันเนาะ ก็เพราะว่าติดตามกันอยู่ไหมครับเนาะ เมื่อวานเขาบอกว่าเน็ตไฟเบอร์ของ True เน่านะครับ เน่าจนถึง 5 ทุ่มเลย ก็เลยแบบว่าไม่ต้องทำมาหากินกันละนะครับ เพราะนั้นคุณช่วยชดเชยด้วยนะครับ คุณ True นะครับ ก็วันนี้ครับเรามาดูกันในส่วนของดอรีนอีกหนึ่งสำรับที่ผม เหมือนแอบจะมีเอาไว้นะครับผมพอได้ข่าวว่าของแม่ดอรีนเขา จะเลิกทำใช่ไหมครับ จากช่องนี้แหละจากเพจนี้แหละนะครับ ก็เลยแบบว่าลองไปค้นๆดูอ่ะเจอเมื่อวานนี้เป็น Angel แล้วนี่อีกอันหนึ่งครับ Animal ซึ่งตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ละ น่าจะ 6-700แหละมั้งประมาณนั้นน่ะ สมัยนั้นไม่ได้ลงทุนไม่ต้องซื้อเยอะนะครับผม ก็ตอนนี้เมื่อวานเข้าไปดูนะครับพันกว่าแล้วครับ น่าจะ1,200นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับตอนนี้น่าจะมีคนตามหาของแม่ดอรีนกันอยู่ สังเกตง่ายๆ ตอนนี้ก็เลยไปถามน้องที่เอเชียบุ๊กนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะเอาชื่อนี้ออก นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่คือไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้เหมือนกัน แต่เอาชื่อแม่ดอรีนออกนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับที่พิมพ์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะ rare item กันอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยมีแต่ภาษาสเปนละที่เหลือนะครับ ซึ่ง ต้องตัดสินใจอยู่ว่าสเปนจะอ่านได้ไหมนะครับ เพราะนั้นถ้าใครเป็นพวกแบบว่านักสะสมแล้วเป็นคนที่แบบว่ากำลังเก็งกำไรไพ่ของแม่ดอรีนอยู่เนาะก็ ดูไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ของแท้ของแท้เหมือนกันแต่พิมพ์ใหม่ ตัดชื่อดอรีนทิ้งของเก่าถ้าคุณหาต้องมีตรงนี้ครับ ถึงจะเป็นของที่ rare item นะครับ วันนี้มาดู Animal Tarot กันนะครับ Animal Tarot Card นะครับ ประมาณนี้นะอาจจะสลับนิดนึงได้มาตั้งแต่ปีไหนเอ่ย ไหนครับ เราตั้งชื่อนางว่าองค์หญิง เนาะเพราะว่านางใช้ Empress นะครับ ตั้งแต่เดือน 10 ปี 60 นะครับ เลยตั้งชื่อนางว่าองค์หญิงนะครับ เป็น Animal Tarot Card เปิดออกมานะครับ ก็มีคู่มือตามปกตินะครับ คู่มือก็จะต้องมีแปลสมัยนั้นปี 60 นะครับ ก็ อันไหนไม่รู้อันไหนไม่เห็นก็มังแปลคือเป็นเรื่องราวของสัตว์สนุกดีครับ แต่มีอันนึงที่ต้องดูเอาไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของภาพที่เขาใช้เขาจะใช้ฤดูกาลนะครับ แทนถ้วยดาบเหรียญแล้วก็คทาเขาจะใช้ฤดูกาลแทนนะครับ เขาจะใช้เป็นฤดูกาลแทน Major เขาจะใช้อันหนึ่งนะครับ พอเป็น Spring นะครับสปริงนี่คืออะไรครับ เช็คเด้งเปล่าครับสปริงคือวอนนะครับคาถาเขาจะใช้ spring นะครับ summer เขาจะใช้กับถ้วยนะครับ แล้วก็ winter ฤดูหนาวใช่ไหมครับเขาก็ใช้กับดาบก็คือลมนั่นแหละนะครับ ถูกไหมครับ ลมเป็นดาบนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้ว autumn นั้นใช้เหรียญนะครับ ใบไม้ผลิไหมประมาณนี้เนาะคือต้นไม้เริ่มผลิบางเป็นเหรียญเป็นความร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าของสัตว์ต่างๆนานานะครับ ลองดูหน้าไพ่กันนะครับ หลังไพ่เป็นรูปน้องเหมียวสีขาวนะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ น่าจะเป็น Empress นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไพ่ Empress นะครับผม แล้วก็เลยเป็นหรือไม่ก็เป็น Hero เป็น High Priestess นะครับ แต่น่าจะเป็น Empress มากกว่านะครับ เพราะว่ามีมงลงนะครับ ประมาณนี้ ข้างหลังก็สวยนะครับ สวยงามมาก น่ารัก ใครเป็นทาสแมวต้องมีไว้นะครับผม ด้านหน้าเป็น Queen of Spring ครับ ไม่ใช่ Empress นะครับ เป็น Queen of the Spring อ้าว มาอยู่หน้าแรกพอเดียวนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่า ความแข็งแกร่งของเขาคือไพ่ดอรีนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ความแข็งความคงทนทนมาก อันนี้คือตั้งแต่ปี 64 นะครับ ตั้งแต่ปี 64 คิดดูสิครับว่าสภาพไพ่ผม ไม่ออกจากกล่องเลย เมื่อไม่ออกจากกล่องเลย บุบสลายไหม ไม่บุบเลย ใช้งานไหม ใช้แต่ใช้อาจจะแบบว่า น้อยครั้งมากนะครับ คือเป็นคนเก็บของอะนะครับ เอกสาร 10-20 ปีก็เก็บนะครับ อย่างเดียวอย่าให้น้ำมันท่วมแล้วกันเนาะเท่านั้นแหละเจ๊งหมดนะครับอ่ะเรื่องง่ายๆแล้วเก็บใส่ตู้โดยเฉพาะนะครับ ประมาณนี้ดูเลยครับ ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์ต่างๆHigh Priestess เป็นนกคู่นะครับ เช่นเดียวกับชุดของ Angel ชอบตรงที่ว่า 1. มีคำบรรยายภาพที่อยู่ตรงข้างล่าง 2. มีชื่อภาพถูกไหมครับ ชื่อภาพชื่อไพ่ แล้วก็ 2 มีบางอันอย่างเช่นอันนี้นะครับ Queen นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขามี keyword นะครับ talent brilliant นะครับ independent นะครับ charming นะครับ ความมีเสน่ห์ ความมีอิสระนะครับ ความที่แบบว่าดูเจิดจรัสนะครับ แล้วก็มี talent นะครับ ประมาณนี้นะ นั่นคือตัวที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนของ keyword เอ้าคุณซูมนิดนึงครับ เป็นส่วนของการมี keyword เอาอย่ามืด อย่ามืด นะครับเดี๋ยวให้มันซูมหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สงสัยต้องไม่จับนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ซูมแบบนี้นะครับ ก็เป็นความสามารถของ iPad ที่จำกัดนะครับ ก็พอข้างบนมี Queen of the Spring นะครับผม ข้างบนมี Queen of Spring เราต้องมีที่แบบว่าเป็นไม้ที่แบบว่าคอยชี้ใช่ไหมครับอ่ะ เอาที่กดสิวแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ไปเอามาจากไหน Queen of Spring นะครับ แล้วก็ keyword รูปภาพ แล้วก็เป็นชื่อสัตว์ แล้วก็ don't understand อะไรเนี่ยนะ อย่ามอง ดูไพ่แป๊บหนึ่งนะ นะครับ this is a time to pause and reflect นะครับ not to take action trust in your spiritual grip นะครับผม and as knowing is a hidden from your divine intuition นะครับผม นี่ก็คือ High Priestess เนาะ อะไรที่อยู่ในใจอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะครับ เป็น intuition สัญชาตญาณนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ไพ่เขาถ้าเป็นไพ่สีม่วงนั่นคือ major นะครับ เดี๋ยวดูนะ ไพ่สีม่วงจะเป็น major นะครับ ไล่ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่อ่านตรงข้างล่างเนาะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา แต่ว่าใครที่มีแล้วผมว่าดูภาพโอ้โห สวยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ element ที่เขาสร้างขึ้นมาชอบ เวลาซื้อไพ่เราเลือกแบบนี้ครับ เราเลือกแบบนี้นะ ใครที่เป็นมือใหม่ตรงนี้อาจจะสอนในเรื่องของแนะนำดีกว่า แนะนำเรื่องของคนที่เป็นมือใหม่ ผมรีวิวไพ่ผมอยากให้ได้ความรู้จากการที่เราเป็นนักสะสมไพ่นะครับ ว่าพอเราเป็นมือใหม่ปุ๊บ สิ่งที่เราควรจะมีหรือไพ่ที่ดูง่าย คือน่าจะเป็นประเภทพวกนี้ 1. มีชื่อไพ่ 2. มี keyword 3. รูปภาพ 4. คำบรรยาย เราไม่จำเป็นต้องดูคู่มือ เราก็สามารถที่จะ ทำนายได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ เห็นไหมครับ Spring นะครับ Spring ก็ตรงกับอะไรครับ ตรงกับ Wand คทานะครับ แล้วพอมาเป็น Summer คือถ้วย เห็นไหมครับ อะไรที่มันดูสดใสสดใส Autumn คือดา Autumn คือเหรียญเห็นไหมครับ King of the Autumn นะครับ เพราะฉะนั้น Strength จะเป็นสีม่วงนะครับ เห็นไหมครับ เขาแบ่งออกมาแบบนี้ ผมว่า โอเคนะ สำหรับการที่จะทำไพ่แล้วทำให้เกิดความเข้าใจแล้วเราเป็นคนมือใหม่ๆ เราหัดดูไพ่เราหัดที่จะเอา สิ่งที่เป็นประโยชน์จากตรงนี้มาใช้นะครับ คุณจะเห็นว่า มันสวยอะนะครับ มันสวยนะ เห็นไหมครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นวันนี้อาจจะแบบว่าเพราะว่าไพ่ของนางนี่คือเยอะนะครับ แต่ว่า เราเลือกในสิ่งที่อ่านง่ายบางคนเป็นหมอไพ่เพิ่งมาดูเพิ่ง มาศึกษา คือคุณอาจจะไม่มีใคร guideline คุณว่าต้องทำยังไง ต้องเลือกอย่างไรนะครับ ผมว่าเท่าที่สะสมมานะ นะครับ เรา ก็มีข้อที่จะให้มองให้เห็นถึงเรื่องของความสำคัญ King of the Water เห็นไหม King of the Winter ใช่ไหมครับ Winter คือดาบ แต่เขาใช้ ตัวที่อยู่ในน้ำเลยปลาวาฬได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ Ten of Autumn บานสะพรั่งลูกหลานเยอะ ถูกไหมครับ Seven of the Summer โอ้โห น่ารักอ่ะ น่ารักนะเฉยๆได้นะ ห้ามนะจ๊ะนะ ต้องนะโวยนะเดี๋ยวนี้เขาห้ามใช้คำว่านะจ๊ะใช่ไหมครับ ให้แค่ถามว่านะเว้ย นะ ดูแม่งแมนแมนนิดหนึ่งนะครับ Seven of Summer Seven ถ้วยครับ โอ้ยไม่รู้จะเอาตัวไหน เอา Exotic ดีไหม เอาเปอร์เซียดีไหมประมาณนั้นนะ Princess of the Autumn นะครับ เขาจะใช้บางคนอาจจะแบบว่า มีอย่างหนึ่งที่สับสนและมึนงงคือ Spring Autumn Summer นะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะมึนจากไพ่ชุดนี้ได้ เพราะว่าเขาใช้นิยามใหม่ๆนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พอดีมาส่งของส่งเอกสารนะครับผมอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่า มันมีอะไรที่ น่ารัก น่าดู น่าชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ of Autumn นะ Tree of the Summer ดูสิครับไพ่สวยอะ แล้วคือมันเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องของคนที่ไม่ค่อยอยากจะ Summer คืออะไรทำไมต้องมานิยามด้วยว่า Summer Spring ใช่ปะคือขี้เกียจจำเพิ่ม แต่อาจจะต้องจดไว้เลย เป็นผมผมก็จะจดไว้ในกระดาษ ผมจดไว้ไหนรู้ไหม จดไว้หน้ากล่องนี่แหละ เห็นไหมเนี่ยคือหลักการจำนะครับเราหลักการจำเราก็จำเอาไว้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับนะครับ ว่ามันจะแบบว่าดูแบบว่าอ่อนแอนะครับ จดไว้เถอะไม่มีปัญหานะครับ นี่ The Lover ของเขา นะครับ คือสวยอะนะครับ Seven of the Winter ผมให้ดูหน้าไพ่เนาะแล้วก็บรรยายวิธีการใช้วิธีการเก็บรักษานะครับ ในช่วงนี้เพราะว่าหลาย ๆ คนก็คงจะรู้หน้าไพ่ บางคนก็จะรู้แล้วล่ะโอ้ยมันแปลว่าไงโอ้ยสบายสบายสำหรับพวกคุณ แต่บางสิ่งบางอย่างที่บางคนอาจจะไม่รู้ ก็เช่นพวกเรื่องเกี่ยวกับข้อจำกัดในเรื่องของไพ่ใช่ไหมครับ ข้อจำกัดในเรื่องของไพ่หรือในเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าเราจะซื้อไพ่มาแล้วเราจะใช้ทำอะไรทำไมไพ่สัตว์สามารถที่จะแปลความได้เหมือนกับไพ่อย่างอื่น ก็เขาได้ใช้นิยามแล้วเช่น The Magician สังเกตไหมครับ Magician เขาจะต้องมี 4 อย่าง ถ้วยคทา ดาบ แล้วก็เหรียญ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Infinity นี่ไงครับ นะครับ แล้ว Magician ของเขาคืออะไร เขาคือยูนิคอร์นเพราะยูนิคอร์นตีความว่าเขาคือ magical ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเอาถ้วยต้องเอาอะไรเอามาใช้เลย เขาใช้ยูนิคอร์นตัวเดียว ก็สามารถที่จะแปลความได้แล้วนั่นคือ Magician นะครับ แล้วเอา Infinity เข้าไปใส่ แล้วเอาความสดใสวางไว้ข้างๆ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะตีความได้เหมือนกัน เนาะประมาณนี้ The Moon นี่ The Moon แสงจันทร์ส่องเสือซีตานะครับ Four of the Summer Four of the Summer Summer คือถ้วยสี่ถ้วยคือพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือเปล่าสี่ถ้วยคือหญ้าปากคอก ถูกไหมครับสี่ถ้วยคือไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมีแล้วก็ไม่ชอบ เต่าก็เลยเดินออกจากเนี่ยครับสวนของเขาเพื่อที่จะไปหาของกิน อะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับ เขาบอกว่าอะไร your responsibility นะครับ may distract you from notice นะnoticing นะครับ All the gift that God is presenting to you is the open to invest อะไรเนี่ย investigating opportunity that is come your way นะครับเขาก็จะตีความเลยว่าไอสิ่งที่บอกว่าเป็นสี่ถ้วยคือไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่เขาจะตีความว่าเนี่ยฟ้าหรือว่าพระเจ้าได้ประทานในสิ่งที่ดีสำหรับคุณมาแล้ว เพียงแค่คุณเปิดใจ แล้วก็ลองหาโอกาสที่จะไปถึงมัน เขาจะตีความอีกเรื่องหนึ่งเห็นไหมเขาจะไม่ตีความว่ามีอยู่สามถ้วยแล้วไม่พึงพอใจ แต่เขาบอกว่าเมื่อโอกาสมีมาแล้วให้วิ่งหาโอกาสที่เทพที่พระเจ้าประทานมาให้คุณก็จะติดในเรื่องของ God มาเหมือนกันนะครับ Angel มาเหมือนกัน ประมาณนี้ Five of Spring นะครับ Eight of the Autumn นะครับผม Queen of the Autumn นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ Nine of the โอ้ย The Star นะ Oriole นะครับ ประมาณนี้นก Oriole นะครับ ดูเดี๋ยวโอ้โหใบที่ 13 ใบที่ 13 คือ The Death ถูกป่ะ แต่ The Death ของเขาคือ Peacock คือ โอ้โห นะครับ It's time to release the past and move on to something new นะครับ This ending is the first step on the way to happier future นะครับ เขาตีความเรื่องความตายเป็นการ release กันเข้ามาใหม่นะครับเนาะแล้วก็กลายเป็นนกยูงขาวแสนสวย แล้วก็มีกุหลาบขาว เพราะว่าตามหลักของเวทไรเดอร์แล้วไพ่ The Death นั้นจะต้องมีกุหลาบขาวอยู่เป็นสัญลักษณ์ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นธงถ้าสังเกตเห็น The Death จะเห็นเป็นธงแล้วมีกุหลาบขาวอยู่บนธงเขาก็เอากุหลาบขาวมาวางไว้หน้านกยูงเห็นไหมครับ การตีความเนาะเวลามองเข้าไปอย่างพวกนี้นะ เราก็จะเห็นบางสิ่งที่แบบโอ้โห บางทีเราจะใช้นกฟีนิกซ์แทน อย่างไพ่ที่ผมกำลังสร้างอยู่ ผมก็จะใช้นกฟีนิกซ์แทนเรื่องของการตายนะครับ การเกิดใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ The Sun เขาเอาบอกว่าอะไร เอา Blue Bird มานะครับ Your plan will work out well นะครับ being your happiness prosperity นะครับ and the success นะครับ you will garner the recognition for your accomplishment you so richly deserve นะครับผม ก็คือแบบ bluebird นกตื่นตอนเช้าพระอาทิตย์มันก็มาใช่ไหมประมาณนี้นะ สิ่งต่างๆก็จะ success นะ prosperity นะ ประมาณนี้นะครับ Ten of Spring อ่ะ Ten of the Spring คืออะไรครับ คือ 10 wand 10 wand คือ 10คทา10คทาคือปัญหาหนักรุมเร้ามาก Saint Bernard Dog is อะไรเอ่ย you're working for too hard นะครับผม and the stress will soon become too much นะครับ แล้วก็ reach out for help from the other and take some time to play and enjoy life นะครับผม เขาบอกว่าไอ้เซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยนะ ถ้าเป็น 10คทาเนี่ย มันคือปัญหารุมเร้ามีคทา 10 อัน เราก็แบกกองไม้ไป ถูกป่ะ แต่พอเป็นเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยเขาตีความว่ามันก็คือความหนักแหละ เป็น working hard เลย stress ความเครียดก็มา นะครับ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างมามากหมดเลย เนาะเหมือนวันมามาก แต่ให้คุณ แล้วเขาบอกว่าเขา reach out for help from the other ด้วยนะ คือไม่สามารถที่จะไปเรียกคนข้างๆ มาช่วยคุณได้ แบกหามต่างๆ นานา นะครับ แต่ให้ take some time to play and enjoy life แต่ให้เราสนุกไปกับงานที่เราได้รับมานะครับ become too much ถ้ามันมาเยอะเราก็คิดซะว่าเดี๋ยวผลตอบแทนมันก็เยอะ ยิ่งหนักยิ่งมากก็เหมือนกับเซนต์เบอร์นาร์ดที่วิ่งอยู่ในหิมะ ใช่ไหมเอาหมาบ้านเราไปวิ่งได้ไหมเอาไซไปวิ่งได้ไหมเอาไซไปวิ่งได้เนาะประมาณนั้นนะครับเห็นไหมการแปลความของเขาน่ารักอ่ะนะครับ ประมาณนี้มันน่ารักไม่ได้ใช่ไหมน่ารักจะไม่ได้นะน่ารักโว้ยเนาะ King of the Summer นะครับ balance balance เขาเอา zebra มาเพราะว่าอะไร เพราะว่าขาวกับดำคือครึ่งครึ่ง50 นั่นเองนะเขาก็จะแทนค่าพวกเนี้ย balance ก็ตรงกับ temperance นะครับ temperance ก็คือความอดทนเขาก็เอาขาวและดำ50 50 มาตีความนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำไพ่หรือว่าเวลามองไพ่เราลองใช้ element ในภาพด้วย มองสื่อสารตัวไพ่เราไม่จำเป็นต้องมี temperance ไม่จำเป็นต้องมีผู้หญิงเทน้ำเทชาชักถูกปะเออขายชาชัก เราแค่เอา zebra มาตัวเดียวก็จบแล้วนะครับ คุณดูให้ออกว่าไพ่มันสื่อสารอะไรนะครับ ประมาณนั้นเนาะ Ten of the Winter Winter คือ ดาบ 10 ดาบ 10 ดาบ ดาบจะเต็มหลังเลยนะครับน้องใส่มาละ น้องใส่แบบว่า the end of the career path นะครับ project นะครับ and all the relation being อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> โคตรไกลเลยเอามา bring feeling of mixed joy and sadness นะครับ relief and disappointment นะครับผม put aside your fear, allow this change นะครับ and trust that a brighter future await นะครับผม เขาบอกว่า โอ้โหงาน10ดาบมันคืออะไรที่แทงเต็มหลัง เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างในอดีต โปรเจกต์ก็ตามความสัมพันธ์ก็ตามนำมาซึ่งในเรื่องของ ความดีใจ ความเสียใจมันปะปนไปหมด ในเรื่องของความรู้สึกบางทีก็ท้อแท้ บางทีก็รู้สึกผิดหวัง บางทีก็รู้สึกอยากจะให้มีใครมาช่วยปลดปล่อยบรรเทาอาการความเศร้าความเครียดของเรานะครับ เขาบอกว่าไม่เป็นไรจ้าเนาะถือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งในอนาคตเชื่อเถอะว่ามันจะต้องพาไปสู่ในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น 10 ดาบ คุณโดนดาบ 10 อันเขาไม่ให้คุณตายนะครับ แต่เขาให้คุณสู้ต่อไปเหมือนน้องใส่ โอเคปะคือ เนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะเอาคำข้างล่างนี้แหละ แล้วก็ไปทายทำนายไพ่ให้กับ เนี่ยลูกค้าคุณหรือว่า เพื่อนๆคุณได้เลยสบายๆนะครับ เพราะนั้นนี่คือชุดของ Animal ของดอลีนนะครับ ของแท้ถ้าต้องเอา rare item ต้องมีดอลีนนะครับ ถ้าดออื่นบ่ใจจ้านะดออื่นเอาเก็บไว้ก่อน เอาดอลีนอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครจะเก็งกำไรหาไพ่สวยๆนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้มีคำถามถามเข้ามาได้ มีเวลาว่างจับไพ่ให้นะครับ สวัสดีครับ